สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่งานเปิดตัวรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่นะครับ จากทาง Honda นะครับ นั่นคือ Honda WR-V นั่นเองนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ตัวเล็กนะครับ รุ่นล่าสุดจากค่าย Honda เลยครับ รายละเอียดของตัวรถจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันคร่าวๆกันเลยครับ ตัวรถ Honda WR-V นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม SUV A นะครับ เป็นไซส์เล็กสุดเลยนะฮะตัวความกว้างเขาเนี่ยนะครับ ที่อยู่ที่ 1,780 มิลลิเมตรฮะ ส่วนความยาวนี่นะครับเขาอยู่ที่ 4,060 มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงเนี่ยเขาสูง 1,608 มิลลิเมตรครับ ตัวเครื่องยนต์นี่ใช้เป็นบล็อกเล็กนะครับ 1.5 ลิตรเท่านั้นนะครับ เป็นแบบ 4 สูบ 16 วาล์วนะฮะ ตัวนี้เนี่ยให้กำลังสูงสุดได้ที่ 121 แรงม้าครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตรฮะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ระบบ CVT ด้วยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นแบบ LED reflector นะ แล้วก็จะมีตัวไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ด้วย แถมด้วยไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นชุดแต่ง RS นะครับเป็นรุ่นบนสุดเลยนะครับ นี่เราจะเห็นตะแกรงด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆกับตัวที่เป็น HRV เลยนะฮะนี่เป็นเงาๆแต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดเท่านะ แล้วก็จะมีกระจังด้านล่างตรงนี้นะฮะนี่คอยรับลงอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะข้างล่างสุดนะฮะก็จะมีตัวที่เป็นชุดกันกระแทกด้านล่าง เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะ เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูดีไซน์ด้านข้างนะจะมีการไล่เส้นสายเนี่ยฮะสีดำจากตรงนี้เป็นซุ้มล้อสีดำนะฮะอันนี้ก็คือชุดแต่งเป็น RS นะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง สีดำเหมือนกันก็เป็นซุ้มล้อข้างหลังเหมือนกันก็จะตัดลงไปนะฮะตัวมือจับนะฮะก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบที่เขาเรียกว่า Smart Entry ด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นมือจับนะฮะมีในส่วนของมือจับตรงนี้ด้วยเลยนี่กระจกมองข้างเนี่ยเขาใช้สีดำนะสไตล์สปอร์ตนะครับ และมีตัวกล้อง Honda Lane Watch อยู่ตรงนี้เลยฮะ ยังไม่เลิกใช้อีกเหรอครับ ตัวล้อที่เขาใช้ครับนี่เลยน่าจะมาไซส์ที่ 17 นิ้วนะฮะ ตัวยางเป็น 215/55 R17 นะใช้ของ Bridgestone ซะด้วยครับ ตัดภาพมาที่ล้อหลังนะฮะล้อเขาเป็นล้อขนาดเดียวกับด้านหน้าเมื่อกี้แหละ แต่เสียดายอย่างเดียวยังใส่มาเป็นดรัมเบรกอยู่เลย ขยับมาดูดีไซน์ด้านหลังนะฮะนี่ตัวสปอยเลอร์นะฮะตรงนี้เลยฮะจะใช้สีดำนะนี่แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เลย บนหลังคาเขาก็จะมีตัวที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้นะฮะมีปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวไฟท้ายนะฮะถ้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะ ไฟท้ายนี่บอกเลยว่า ไม่ใช่ LED ทั้งชุดนะ ก็จะมีไฟหลอดอยู่ด้วยนะ แต่ว่าไฟไอ้ดวงนี้มันเป็น LED แน่ๆนะฮะ มีคำว่า WRV อยู่ตรงนี้นะฮะ มีกล้องด้านหลังด้วยนี่ กล้องด้านหลังครับ แล้วก็มีเซตที่เป็นตัวกันกระแทกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆเป็นชุด diffuser นะ แล้วก็มีชุดสีดำชุดแต่งสีดำตรงนี้เลยนะฮะ นี่ง่ายๆ สบายสบายสไตล์ WRV ฮะ ประตูด้านหลังนะครับ ยังเป็นประตูแบบเปิดมืออยู่นะฮะ นี่เป็นแบบธรรมดาเลย เห็นไหมฮะข้างหลังก็กว้างขวางดีครับ อันนี้เป็นเบาะแบบพับได้นะ60 40นะครับ พับเรียบไหม พับไม่เรียบนะ ตัวนี้มันจะเอียงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นี่ แต่ว่าเวลาพับไปแล้วเนี่ย พื้นที่ที่ให้ใช้งานได้ก็จะเยอะขึ้นเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งลงไปนะครับ แล้วดูกันว่าพื้นที่มันน่ะจะมีเยอะขนาดไหนนะฮะ นี่ เฮ้ยลงสบายๆเลยเนี่ย เอาจริงนะ ถ้าตั้งเบาะขึ้นไปนิดนึงปิดฝานี่ผมยังอยู่ได้นะ ก็ถือว่าพื้นที่ที่ใช้งานด้านหลังเขานี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยฮะ เรามาดูภายในกันหน่อยนะฮะ ภายในของ Honda WR-V นะ มันก็จะกระชับกระชับหน่อยนะครับ ตอนนี้นะฮะผมถ้ามาดูนะครับ วัสดุที่ใช้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มีช่องแอร์อยู่ตรงนี้ครับ หน้าจอขนาดเล็กนะน่าจะประมาณ 7 นิ้วนะฮะ นี่ก็เป็นระบบสัมผัสกันแต่ว่าไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นดูโบราณโบราณหน่อย มีระบบ auto นะ แต่ว่าไม่ได้แยกโซนนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็น soft touch นะ ตรงนี้เป็นตัว Piano Black นะครับ ชุดแต่ง RS ตัดขอบสีแดงแบบนี้เลย นี่นะครับ อันนี้เป็นคอนโซลหน้า ภาพรวมนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะนี่ก็จะเป็นทรงกลมเหมือนเดิมนะฮะ นี่สไตล์ของ Honda เลยมีปุ่มที่เป็น multifunction ทั้งซ้ายและขวานี่เขามีตัว Honda Sensing ใส่มาด้วยทุกรุ่นย่อยนะ มีนี่ Paddle Shift นะนี่กดได้เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นปุ่มสำหรับ Honda Lane Watch นะ นี่แน่นอนว่ามันยังไม่มีตัวที่เป็น Blind Spot นะ ขยับพวงมาลัยขึ้นลงเข้าออกไม่ได้นะครับ ได้แต่ขึ้นลงอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จะมี ตัว push start อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดนะฮะยังใช้เป็นแบบเข็มทั้งตัวรอบเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวของที่เป็นความเร็วนะครับ ขยับมาดูตรงกลางครับ เป็นตัวเกียร์นะ หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีขั้นบันไดอะไรมีโหมด S ให้ใช้งานได้ด้วยนะครับ ตรงกลางมีตัวที่เป็นช่องวางแก้วนะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อนะฮะ ตัวนี้เป็น USB Type A ทั้งคู่นะครับ 2 ช่องแน่นอนว่าช่องหนึ่งครับ ไปเชื่อมต่อเพื่อใช้งาน Apple CarPlay ได้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะนะครับ เบาะแน่นอนครับว่าไม่ใช่ตัวไฟฟ้าแน่นอนครับ ปรับมือเอานะฮะ แต่ว่าตัววัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่าหนังสังเคราะห์นะครับ ผสมกับผ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้มันล็อกตัวเรานะครับ อยู่กับเบาะได้ดีมากขึ้นนะฮะ ช่องตรงกลางนะครับ เป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะฮะ ลึกลงไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ และก็ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่เลยครับ มาดูส่วนประกอบของประตูเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของคนนั่งนะฮะ ตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เรียกว่าพลาสติกแข็งๆนะ แต่ว่าเนี่ยเขาจะแทรกที่เป็น piano black เข้ามาหรูๆเลย ตัวนี้เป็น soft touch นะฮะ เป็นคล้ายๆกำมะหยี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตรงนี้ก็จะนุ่มครับแต่ว่าทางนี้จะแข็งนะนี่ ก็ที่เหลือก็แข็งหมดมีช่องวางแก้วมีลำโพงให้ครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Honda WR-V ที่เปิดตัวมาในรอบนี้นะครับ มี 2 รุ่นย่อยนะครับ เริ่มต้นที่รุ่น SV นะครับ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทครับ และรุ่น RS ครับ ที่เราดูรอบคันไปนะครับ ที่เป็นชุดแต่ง RS เนี่ยอยู่ราคาอยู่ที่ 869,000 บาทครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วของการเปิดตัวรถยนต์ใหม่นะฮะ Honda WR-V ในรอบนี้นะฮะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวรอน้องท็อปนะครับไปทดสอบรถนะฮะแล้วเราจะได้รู้กันเลยครับว่าวันนั้นเนี่ยตัวรถจะมีรายละเอียดอย่างไรแบบละเอียดเลยนะฮะ ส่วนวันนี้เราแค่ดูรอบคันไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูอีกทีว่าเวลาการขับจริง ๆ แล้วเนี่ย Honda WR-V เนี่ยเขาขับดีจริงๆไหมแล้วก็เวลาใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับการพาชมรอบคันรอบรถในครั้งนี้นะฮะถ้าใครชื่นชอบและถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนครับ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบนี้นะฮะชื่นชอบในการที่เราพาไปขับรถนะฮะหรือว่าสกู๊ปอื่นๆที่เราพร้อมจะนำเสนอนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้ว คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ผมเอิร์ธครับหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่ ครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ